สวัสดีครับ Sripoom 112ครับ มีคำถามจากทางบ้านนะครับ ถามมาว่าเราจะมีทีตรวจสอบ กระสุนที่เราซื้อมาจากร้านค้านะครับ ว่าเป็นกระสุนใหม่ นะครับ ไม่ใช่กระสุนเก่าได้อย่างไร นะครับ มีการตรวจสอบง่ายๆ5ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เมื่อซื้อกระสุนมานะครับ เปิดออกมาจากกล่องครับแบบนี้ครับ ให้ตรวจความสูงของท้ายกระสุนนะครับ ว่าสูงเท่ากันหมดไหมนะครับ มีนัดไหนสูงกว่านัดอื่นไหมนะครับ มีนัดไหนเตี้ยกว่านัดอื่นไหมนะครับ นัดที่สูงกว่านัดอื่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าความยาวกระสุนนะครับของนัดนั้นเนี่ย ยาวกว่ามาตรฐานนะครับ เวลาใช้งานอาจจะทำให้เกิดการติดขัดได้ เพราะว่ากระสุนปืนกึ่งอัตโนมัติมีการ ป้อนนะครับ เข้าจากซองกระสุนเข้าไปในรังเพลิงนะครับ มีการเคลื่อนที่นะครับ ถ้ามันยาวมากกว่าปกติมันก็อาจจะไปขัดได้นะครับ หรือถ้า กระสุนนัดนั้นสั้นกว่าปกตินะครับ ก็คือแปลว่าหัวกระสุนเนี่ยจมลงไปในปลอกกระสุนมากกว่าปกตินะครับ จะทำให้ ปริมาตรในปลอกกระสุนลดลงครับ แรงดันรังเพลิงเท่าเดิม โทษนะครับ แรงจุดระเบิด แรงระเบิดเท่าเดิม แต่ว่าปริมาตรเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันรังเพลิงจะสูงขึ้น อาจจะทำให้ปืนเสียหาย แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกระสุนนัดไหนที่ยาวกว่าปกติ หรือสั้นกว่าปกติบ่งชี้ว่าผลิตไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรืออาจจะเป็นข้อบกพร่องบางนัดเราก็ดึงออกซะ นะครับ ลองดูนะครับ ข้อที่1นะครับ ดูว่าจานท้ายกระสุน สูงสม่ำเสมอกันไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูด้วยสายตาอาจจะไม่แน่ใจ เราก็อาจจะใช้ตัวช่วยนะครับ เช่นไม้บรรทัดลองทาบดูนะครับ ในแต่ละแถวนะครับ ว่ามีนัดไหนสูงกว่าปกติหรือเตี้ยกว่าปกติไหมนะครับ ต่อไป <coughs> ดูรอยบุบที่ปลอกครับ <coughs> ขั้นตอนที่2 ดูรอยบุบที่ปลอกนะครับ ปลอกกระสุนนะครับ ปลอกใหม่ นะครับ จะมีลักษณะหนานะครับ เมื่อผ่านการใช้งานไปแล้วนะครับ จุดระเบิดไปแล้ว ปลอกจะบางลงเรื่อยๆทุกครั้งที่ยิงนะครับ หรือที่ทุกครั้งที่จุดระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นปลอกที่ผ่านการใช้งานมาหลายครั้งนะครับ ปลอกกระสุนจะบางนะครับ จะทำให้เกิดรอยบุบที่ปลอกในการผลิตได้ง่าย กว่าปลอกใหม่นะครับ เราลองสังเกตนะครับ ซื้อมาปั๊บเนี่ยลองดูว่ารอยปลอกเนี่ยมีรอยบุบตรงไหนไหมนะครับ ถ้าทั้งกล่องไม่มีเลยนะครับ ก็อาจจะมั่นใจได้นะครับ ว่ากระสุนนัดนั้นน่าจะใหม่ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลยเนี่ยเราลองดูก็ได้ครับ เราลองเอาเล็บเนี่ยจิกลงไปเบาๆดูที่ปลอกนะครับว่ามันเข้าไหมนะครับ ถ้าปลอกหนาก็มักจะไม่เป็นรอยนะครับ ลองจิกลงไปเบาๆนะครับ ถ้าจิกแรงๆอาจจะเป็นรอยได้ จิกเบาๆดูครับ จิกกดๆพอได้ตึงๆนะครับ ดูว่าเป็นรอยไหมนะครับ ก็ไม่เป็นรอยนะครับ ก็แสดงว่าปลอกนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าปลอกเก่าเนี่ยเวลายิงไปเนี่ยนะครับ ข่าวคราวที่ผ่านมาก็มักจะมีเช่นปลอกทะลุนะครับจานท้ายฉีกขาดออกมาเลยก็มีนะครับก็เป็นอันตรายต่อปืนที่ใช้และผู้ยิง นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตอย่างหนึ่งนะครับต่อไปสังเกตรอยสนิมนะครับขั้นตอนที่3สังเกตรอยสนิม ด้านนอกทั้งหมดนะครับว่า มีสนิมไหมนะครับสนิมในที่นี้ไม่ใช่คราบดำๆพวกนี้นะครับคือเนื่องจากกระสุนเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับหัวกระสุนเป็นทองแดงเคลือบทองแดงนะครับพวกนี้มันจะมีคราบสีดำๆได้อยู่แล้วเป็นปกตินะครับแต่ถ้าถึงขนาดเป็นสนิมเลยนูนขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าผิวขรุขระเสียสภาพความมันไปเลยเนี่ยนะครับ อันนั้นสันนิษฐานว่าปลอกกระสุนอันนี้กระสุนกล่องนี้น่าจะเก่านะครับก็ไม่ควรใช้หรือถ้าจะใช้ก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง นะครับ ต่อไป พอดูลักษณะภายนอกเสร็จแล้วเราต้องเช็คขนาดกระสุนที่ชัดเจนจริงๆว่ามัน สมบูรณ์ดีไหมนะครับง่ายๆโดยการ ถอดลำกล้องปืนของท่านนะครับถ้าเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติก็ถอดลำกล้องออกมานะครับถ้าเป็นปืนลูกโม่ก็ หยอดเข้าไปในรูโม่แต่ละโม่ว่า หยอดได้ไหมลื่นคล่องตัวดีไหมนะครับถ้าลูกโม่หยอดได้ลื่นคล่องตัวดีก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับลูกโม่นะครับส่วนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยต้องถอดลำกล้องออกมานะครับ ถอดลำกล้องออกมาเพื่ออะไรครับเราต้องการเช็คว่ากระสุนเนี่ยเข้าไปในรังเพลิงได้สมบูรณ์ทุกนัดไหมนะครับอาจจะสุ่มก็ได้ครับอาจจะไม่ต้องทุกนัดนะครับอย่างนี้นะครับเอามาใส่ดูครับอันนี้ใส่ได้ลื่นดีครับคล่องตัวดีเข้าได้สุดนะครับลองสุ่มดูครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับ ลองดูนัดอื่นบ้างครับ อันนี้ก็ดีนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับก็ลองสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนพอใจหรือว่าหลายๆท่านอาจจะทำทั้งกล่องเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับมีเวลาบ้างก็ทำได้นะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับก็ สุ่มแล้วนะครับก็เดาว่ากระสุน ทำมาขนาดกระสุนน่าจะสมบูรณ์นะครับไม่น่าจะบวม นะครับเป็นการเช็คอีกครั้งหนึ่งว่ากระสุนเนี่ยใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นปลอกกระสุนเก่าเนี่ย มันจะบวมๆกว่าปกติ นะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับชั้นตอนที่5นะครับ เราจะเช็ค ทั้งหมด การทำงานโดยสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการทดสอบขั้นสุดท้ายแล้วนะครับว่ากระสุนเนี่ยขนาดสมบูรณ์ดีนะครับความยาวกระสุนสมบูรณ์ดีนะครับจานท้ายขอล้างปลอกเนี่ยทำมาสมบูรณ์ดีนะครับกระสุนสามารถล้างออกป้อนเข้าและล้างออกจาก รังเพลิงได้แน่นอนนะครับเราก็ทำการบรรจุจริงครับ ลองบรรจุจริงนะครับบรรจุไปสัก5นัดนะครับลองสุ่มมาก็ได้ครับลองสุ่มมาทั้งหมดนะครับจากทั้งหมดนะครับ หรือบางท่านอาจจะบรรจุเต็มก็ได้ก็แล้วแต่ครับแต่ว่าผมว่าก็จะเหนื่อยไปนะครับเราก็สุ่มมาสัก5นัดก็ได้นะครับสุ่มมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ <coughs> บรรจุเข้าไปในตัวปืนนะครับ คำแนะนำนะครับ ห้ามละเมิดกฎความปลอดภัย กฎเหล็ก3ข้อโดยเด็ดขาดนะครับกฎข้อที่1อย่าเชื่อว่าปืนไม่มีลูกต้องตรวจปืนทุกครั้งด้วยตนเองนะครับข้อที่2คือแนวลำกล้องไม่ชี้ไปในทิศทางที่ไม่ต้องการยิงหรือให้แน่ใจว่าทิศทางที่ลำกล้องชี้ไปนั้นไม่มีบุคคลอยู่ครับ ข้อที่3นิ้วไม่เข้าโก่งไกนะครับนิ้วต้องพาดอยู่ลักษณะนี้ในการทดสอบปืนหรือการทำอะไรกับปืนก็แล้วแต่ทุกครั้งกฎเหล็ก3ข้อห้ามละเมิดโดยเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ โอเค การทำงานสมบูรณ์ดีนะครับ กระสุนสามารถเคลื่อนเข้าสู่รังเพลิง แล้วก็ถูกดึงรั้งออกไปได้โดยราบเรียบนะครับไม่มีเหตุติดขัดนะครับก็ <coughs> มั่นใจได้ว่า กระสุนกล่องนี้นะครับ เป็นกระสุนที่สมบูรณ์นะครับเหมาะสำหรับ ใช้ป้องกันชีวิตทรัพย์สินนะครับหรือว่าเป็นกระสุนติดปืนนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับคำตอบที่ได้ หลายๆท่านก็อาจจะมีวิธีการอื่นเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็สุดแท้แต่ว่าแนวทางที่แนะนำวันนี้นะครับก็เป็นแนวทางกลางๆเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณสำหรับท่านที่สนใจนะครับหากมีเวลาสักเล็กน้อยนะครับรบกวนท่านล็อกอินแล้วก็กด Subscribe หรือว่าติดตามด้านล่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตด้วย วันนี้ผม Sripoom 112ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ